ขยับไปต่อในพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานฝนตกหนักโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมอยากจะให้ชมภาพนี้ค่ะอาสาสมัครพิทักษ์ยางนาปกติเขาต้องรายงานสุขภาพต้นยางนาในถนนสายยางนาเชียงใหม่นะคะแต่ว่าล่าสุดปักหมุดรายงานภาพนี้บริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนที่แฝงเรียกถนนสายยางนานั่นแหละค่ะน้ำท่วมแล้วค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่แยกขัวเหล็กเขตเมืองรวมไปถึงไนท์บาซ่าด้วยนะคะจุดนั้นมีการเคหะมีตำรวจภูธรภาคห้าท่วมยาวไปจนถึงแยกหนองหอยค่ะ จุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะซึ่งน้ำปิงเอ่อเข้าท่วมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เบื้องต้นคนในพื้นที่ต่างช่วยเหลือดูแลกันนำอาหารน้ำดื่มไปแจกจ่ายกันสำหรับคนที่พอมีกำลังนะคะแต่ตอนนี้ยังคงต้องสังเกตระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำ พี หนึ่ง ริมสะพานนวรัตน์คุณเทอมภัทรพงศ์รายงานจากพื้นที่ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลำน้ำแม่ริมนะครับ ที่บ้านดวงดีตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีฝนตกลงมาจำนวนมากเลยนะครับทำให้ปริมาณลำน้ำแม่ริมเนี่ยนะครับ มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็มีความไหลเชี่ยวด้วยนะครับ เริ่มมีปริมาณน้ำไหลเข้าสู่บ้านของชาวบ้านในชุมชนบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีการเตรียมการป้องกันกันบ้างแล้ว
ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็ทำให้ลำน้ำแม่ริมที่ไหลผ่านบริเวณหมู่บ้านดวงดี ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมนะครับ มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็มีกระแสน้ำที่ค่อนข้างไหลเชี่ยว บ้านเรือนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำและมีพื้นที่ต่ำ ก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าท่วมบ้างแล้วนะครับ ตลอดจนพื้นที่การเกษตรบางจุด สถานการณ์ของฝนที่ยังคงตกต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณลำน้ำแม่ริมยังคงเพิ่มสูง ตลอดจนต้องคอยรองรับปริมาณของลำน้ำสาขาเข้ามาด้วย ประชาชนในพื้นที่ต้องคอยติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังต่อไปครับ
ถนนสายยางนาเชียงใหม่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะแต่ว่าจุดที่รับน้ำเต็มๆคือเขตเทศบาลนครเชียงใหม่รวมถึงด้านบนในพื้นที่ตำบลช้างเผือกจุดด้านบนค่ะเมื่อวานมีการปักหมุดรายงานเข้ามาจากนักข่าวพลเมืองนะคะคุณผู้ชม เป็นจุดรับน้ำเต็มๆในเขตเมืองเชียงใหม่ค่ะนักข่าวพลเมืองคุณกมลวรรณเล่าว่าเมื่อวานหลายจุดน้ำท่วมขังอย่างริมแม่น้ำปิงที่คุณผู้ชมเห็นในภาพบริเวณสะพานฟ้าฮ่ามตรงถนนเชียงใหม่ลำปางชาวบ้านที่ต้องช่วยกันขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงนะคะในขณะที่สะพานค่ะซึ่งเป็นทางลอดกับรถเนี่ยค่ะก็มีน้ำท่วมสูงเมื่อวานนี้รถเล็กรถจักรยานยนต์ไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปได้นะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศปิดทางลอดใต้สะพานแม่น้ำปิงตรงนี้เอาไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชม